เวลาต้มเนื้อนะครับต้มให้พอตึงๆพอเพื่อนๆนะเวลาได้เนื้อสามชั้นไปหรือว่า คือต้มให้มันพอตึงๆนะครับเพื่อนๆนะต้มให้พอตึงๆแล้วก็เอามาหั่น เนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาตะเกียบทิ่มบางคนถามผมมาว่าใช้เนื้อตรงไหนผมบอกว่าใช้เนื้อสามชั้นจะแนะนำเพื่อนใช้เนื้อสามชั้นแล้วเวลาเอามาต้มเอามาตุ๋นเอามาหั่นเนี่ยเอามาตุ๋นเนี่ยมันจะนุ่มครับเนื้อมันจะนุ่มมันจะหวานจะทำให้น้ำซุปเนี่ยหวาน นะใช้เนื้อสามชั้นนะครับเพื่อนๆนะเนี่ยต้มพอตึงๆตะเกียบทิ่มได้นะเพื่อนๆดูนะปึ๊บเห็นไหมตะเกียบทิ่มเข้าแบบเนี้ยครับทิ่มทะลุแบบนี้เอาขึ้นมาหั่นได้เลย ยาวๆยกตัวนี้ไปหั่นตรงนี้พี่ดูก่อนยกไป ยกไป ลองตัดให้ดูเนื้อสามชั้นเนี่ย ผ่าครึ่งเลยผ่าครึ่งให้ดูเลย ผ่าครึ่งให้ดูเลยครับเนี่ยนะผมจะผ่าให้เพื่อนๆดูบางคนงงว่าเนื้อสามชั้นมันเป็นยังไง เอาออกไปเนี่ยครับเนื้อสามชั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้เวลาเราผ่าเสร็จหันมาให้ดูเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสามชั้นตัวนี้จะเป็นเนื้อฝั่งนี้จะเป็นหนังมันนะครับเป็นหนังของวัวที่เขาเลาะออกครับเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตัวเนื้อแหละตัวเนื้อในเนื้อเสร็จปุ๊บจะเป็นพวกพังผืดพวกเอ็นพวกอะไรจะมาแทรกอยู่ แล้วอีกทีนึงก็จะเป็นเนื้อตรงนี้ครับ เป็นเนื้อเหมือนกันครับพอไล่ลงมาข้างล่างนี่ก็จะเป็นซี่โครงครับไล่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นซี่โครงวัวเป็นริ้วๆหรือบางคนเขาเรียกโกเบเอาหันมาหัวฝั่งนี้ตัดข้างบนให้ดูหน่อยตรงนี้จะเป็นเอ็นนิดนึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ลองตัดให้ดูเลยตัดตรงนี้เลยมีดตัดเฉือนดูครับมันจะมีเอ็นกรุบๆตัวเนี้ย เห็นไหม หันมาชัดๆนี่แหละเห็นไหมตัดดูอีกทีนึง ครับมันจะมีพวกมันพวกอะไรแทรกตัวนี้ มันจะทำให้น้ำซุปนี่อร่อยครับผมนะ ลองตัดให้ดู นี่เห็นไหมแล้วทีนี้เราก็จะตัดเป็นชิ้นยกให้ดูยกขึ้นให้ดูหน่อยยกขึ้นให้ดู ครับพยายามหั่นให้เป็นชิ้นอย่างนี้ก่อนนะ หั่นเป็นชิ้นอย่างนี้แล้วก็มาซอย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเอาหั่นดูแทนชิ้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 น ครับจะแนะนำเพื่อนๆนะบางคนได้เนื้อไปแล้วนะครับแล้วก็มาหั่นแบบนี้นะครับพอเห็นไหมพอน้ำตัวนี้มัน น้ำแตกที่ผมบอกว่าน้ำมันแตกออกมานั่นแหละตัวนี้คือน้ำซุปตัวนี้มันจะทำให้น้ำซุปอร่อยเนี่ย ครับลองทำดูนะครับหั่นให้ได้แบบนี้เนี่ยแบบนี้ แล้วก็ไปตุ๋นอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆครับลองทำดูนะครับเพื่อนๆเมื่อคลิป เมื่อกี้มีคนดูเยอะมากเลยเพื่อนๆให้กำลังใจเยอะมากเลยครับดูเป็นล้านล้าน ดูเป็นล้านล้านวิวดูเป็นล้านล้าน ข้อความเป็นพันๆนะครับที่เข้ามาทักมาให้กำลังใจผมนะครับว่า ผมก็มีกำลังใจอยากจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วอีกอย่างหนึ่งบางคนที่บอกว่า สนใจสนใจสนใจให้ทักเข้าไปในเพจเต๋าแตกซิกนะครับกล่องข้อความเพจครับบางคนทักเข้ามาให้กำลังใจผมยังไม่มีเวลาได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์อะไรก็ขออภัยด้วยเพราะผมขายของอยู่บางทีมันไล่ไม่เจอมันเยอะมากเลยครับผมบอกตรงว่าเยอะมากเยอะจริงๆครับเยอะจนผมตกใจครับเป็นกำลังใจให้ก็ มีความสุขครับที่อยากจะทำคลิปต่อไปแนะนำเพื่อนๆมือใหม่นะครับโอเคใช้เนื้อตรงไหนเมื่อกี้ก็คือเนื้อสามชั้น เนื้อสามชั้นวัวเนี่ยเวลามาทำน้ำซุปเนี่ยวัวทั้งตัวเนี่ยผมว่าผมก็ทำมาเยอะแล้วนะผมทำยันหนังครับ แต่ว่าหนังเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นหนังควายนะ <laughs> หนังควายมันจะหนามันจะกรุบๆนะผมทำมาแล้วเพราะผมอยู่โรงเชือดมาก่อนเพราะว่าพักพวกทำโรงเชือดอยู่ก็อยากจะแนะนำเพื่อนว่าทำตรงไหนมันอร่อยทำตรงไหนมันดีทำตรงไหนมันเนื้อน้ำซุปมันหวานเพราะว่าเราจะขายก๋วยเตี๋ยวเลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ที่กำลังหัดขายก๋วยเตี๋ยวหรือบางคนอยากจะทำก๋วยเตี๋ยวเหมือนผมเนี่ยครับประสบการณ์ผมมันก็จะ20 ปีแล้วเราเดินทางมาเนี่ยผมทำวันๆซ้ำๆซากๆทำไม่อยู่นั่นแหละครับก็เลย รู้ว่าไหนมันอร่อยไม่อร่อยอยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าใช้เนื้อสามชั้นมันเด็ดจริงๆ ต้องเป็นเนื้อบ้านเรานะครับไม่ใช่เนื้อที่เอาไปแช่นะแช่ฟิตมาจากเมืองนอกไม่ใช่อย่างนั้นผมบอกเลยว่าทำแข่งกันก็ได้ครับสู้เนื้อบ้านเราไม่ได้หรอกอ่ะโอเคแนะนำเพื่อนๆนะครับคนที่ใช้ซอสแตกซิกอยู่คนที่ใช้เครื่องเทศแตกซิกอยู่ครับหรือคนยังไม่เคยใช้ลองดู มีขวดเล็กแนะนำขวดเล็กนะครับตัวนี้300 บาทสามารถทำน้ำได้20 ลิตรราคา300 บาทไม่มีปลายทางนะครับ มีจะเก็บต้นทางแล้วโอนดังมาเขาจะส่งไปไม่เพจนี้บางคนเอ้ยใช้เพจจริงป่ะเพจจริงครับ <laughs> ไม่ใช่เพจหลอกลวง ครับผมเพิ่งทำคลิปมายังไม่นานหรอกผมเพิ่งมาเล่นในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรโควิดนี่แหละแต่ก่อนผมไม่เคยเล่นเลยผมจับโทรศัพท์เป็นปุ่มกดธรรมดาไลน์เลยแล้วก็ไม่มีคนที่สนิทผมพักพวกจะรู้ดีว่าเฮ้ยมึงทำไมไม่เล่นโทรศัพท์บ้างคือไม่มีเวลาแล้วก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย โอเคขวดนี้80 บาทนะ80 บาทขวดนี้80 บาท ทำน้ำได้5 ลิตรเครื่องเทศตัวนี้โลหนึ่ง900 บาทคุ้มครับเพื่อนๆมีคนถามว่าแถมถุงไปไหมแถมถุงไปครับกิโลหนึ่งจะแถมถุงใหญ่ไปแล้วให้เราตัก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 ใส่แล้วไปขยี้ขยี้กลิ่นมันจะออกหอมมากครับหอมมากๆหอมหอมมากกว่าที่ทำอยู่ทุกวันผมท้าได้เลยลองเอาไปดูนะครับเครื่องเทศตัวนี้มันเด็ดจริงๆผมบอกเลยว่าเด็ดจริงๆครับลองใส่เปรียบเทียบใส่กันเลยระหว่างเราทำอยู่ตรงนี้กับทำน้ำกับทำเครื่องเทศของแตกซิกเนี่ยใส่กันเลยครับลองเอาไปใส่กันก็ได้มันมีถุงทดลองอยู่ ถุงนี้50 กรัม55 บาทแถม ผ้าขาวบางให้อีกผืนหนึ่งเลยลองเอาไปดูลองเอาไปทำดูครับเพื่อนๆนะถ้าเข้ามาในเพจเถาแตกซิกคนที่ใช้แล้วติดใจเขาใช้แกลลอนใหญ่คุ้มกว่า 2,600 พ่อค้าแม่ค้าครับตอนนี้กำลังขายดีมากเลยครับไม่ต้องกลัวครับโรงงานเขาผลิตให้คุณไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะไม่มีส่งไม่ต้องครับยิ่งขายดีโรงงานเขายิ่งรวยเขายิ่งสร้างใหญ่โตไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวว่าไม่มีสินค้าเราต้องดูแลเราว่าเอ้ยกูจะสั่งของกลัวส่งไม่ทันครับต้องกลัวตรงนี้ดีกว่าเพราะของใกล้จะหมดต้องรีบสั่งนะครับเพื่อนๆในการขนส่งใช้เวลาวันถึง2 วันครับไม่ใช่ว่าสั่งวันนี้จะได้วันนี้เลยครับไม่ใช่นะครับสั่งวันนี้พรุ่งนี้ของเอาไปถึงของถึงพรุ่งนี้เขาก็จ่ายส่งเลยอีกเพราะเราขายของทุกวันทุกวันอย่าให้หมดนะเพื่อนๆอย่าให้มันหมดเลยเหลือครึ่งนึงสั่งเลยครับมันไม่บูดไม่เน่าอยู่ได้เป็นปีก็ไม่เสีย นะโอเคเราขายแล้วไม่ถึงปีหรอกแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วเราขายดีโอเคเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะครับผมรู้ว่าคนที่ใส่เอี้ยมเหมือนผมเนี่ยแน่นอน วัยรุ่นไม่ค่อยมีหรอกมีแต่คนแก่คนเฒ่าคนมีอายุทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ FC ผมเนี่ยหลักสี่หลักห้ากันทั้งนั้นเลยเป็นห่วงสุขภาพครับดูแลร่างกายเราให้ดีๆเพราะคนข้างหลังยังรอพึ่งเราอยู่เราต้องหาตังค์นะโอเคเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมรีบขายของก่อนครับแล้วพรุ่งนี้เราจะได้มาสู้กันต่อมีอะไรก็อยากจะบอกอยากจะแชร์ให้ฟังนะเพื่อนๆมือใหม่ลองดูครับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไร ผมรู้ผมกล้าบอกครับสวัสดีครับเพื่อนๆรีบขายของก่อนสวัสดีครับ ให้ เพื่อนๆดูเนี่ยถ่ายเนี่ยจะทำให้ดูเนี่ยเกาเหลาเนี่ยถ่ายให้เห็นเนี่ย เนี่ยดู อ้าวตัว16ลูก16พี่โจน16เกาเหลารวม16มา